สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ จะเป็นคลิป พี วี พี ในโหมดสามัญนะครับ ผมก็กลับมาเล่นทีมน้องซับนอกกันอีกครั้งนะ ก็บอกเลยว่าน้องซับนอกนะครับ เป็นตัวที่หลังจากผมเล่นมาถึงตอนนี้เนี่ย ผมรู้สึก happy โคตรๆนะ ตัวละครอะไรไม่รู้ มาเพียงแค่ตัวเดียว แต่สามารถทำให้ตัวละครไม่ระบุเก่าๆ หลายๆตัวที่แทบจะไม่มีโอกาสได้หยิบมาเล่นนะครับ กลับมาเล่นได้อีกครั้งนะ โดยเฉพาะไม่ระบุ Colabo เพื่อนๆ และในคลิปนี้ตัวละครที่ผมหยิบมาร่วมทีมนะครับ ผมก็จะมาเล่นทีมน้องซับนอกสายถึก ผู้ร่วมทีมคนแรกครับ น้อง roxy จากเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับ มาพร้อมกับเอกลักษณ์ความเจนจัดอันแตกต่าง ที่เมื่อเริ่มต่อสู้ roxy จะทำการมอบม่านป้องกันให้กับพวกพ้องไม่ระบุ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีของตนเอง เท่านั้นยังไม่พอ เมื่อเริ่ม turn พวกพ้องนะครับ roxy ก็จะทำการมอบเอฟเฟกต์ม่านป้องกันอันเดียวกันนี้ ให้กับอัศวินพวกพ้องเผ่าไม่ระบุอีกครั้ง และตัวละครตัวไหนนะครับ หากยังมีเอฟเฟกต์ม่านป้องกันอันนี้หลงเหลืออยู่ จะได้รับ buff เพิ่มความสามารถด้านโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมให้เป็นเวลา หนึ่ง turn นะครับ วัตถุศักดิ์สิทธิ์ของน้องนะครับ ตัวละครที่มีม่านป้องกันของ roxy นะครับ จะลด damage ที่ได้รับลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่สำคัญเซต skill ของ roxy นะครับ ก็สามารถลดเกรดไม้ตาย แล้วก็มี skill โจมตีหมู่ที่เอาไว้ใช้ combo กับน้องซับนอกแบบไม่แปะ debuff อีกทั้งท่าไม้ตายก็ยังสามารถคาดหวังต่อการเก็บศัตรูยกทีม เพราะมันจะสามารถลด stat ทั้งหมดของศัตรู หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้น stat พื้นฐานเป็นเวลานาน สอง turn แล้วก็สร้าง damage เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวที่สองครับ ก็จะเป็นท่านไอซ์จาก Colabo Overlord นะครับ ก็บอกเลยว่าไอซ์เนี่ย ตอนที่เห็น set skill ครั้งแรกนะครับ ทุกคนต่างให้ความเห็นนะว่าไอซ์เนี่ยเป็นตัวที่น่าจะเก่งมากๆนะครับ แต่พอได้เล่นจริงใช้งานจริง สรุป Colabo Overlord นะครับ ตัวที่โดดเด่นที่สุดนะครับ กลับไม่ใช่ไอซ์เพื่อนๆ กลายเป็นน้องอาเบโดซะงั้นนะ แต่หลังจากการมาถึงของซับนอกครับ ท่านไอซ์ของเราเนี่ยก็ได้มีโอกาสกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งนะครับสำหรับจุดเด่นของไอซ์ที่ผมใส่มานะครับ ก็คือเวลาที่ศัตรูโดนโจมตีจากเผ่าไม่ระบุนะครับ เขาจะโดนเครื่องหมายแห่งความตายเป็น debuff สีขาวนะ ถ้าศัตรูโดนครบสี่ stack เมื่อไหร่นะครับ แล้วโดนไอซ์โจมตี skill เป้าเดียว ศัตรูตัวนั้นจะโดน debuff พิพากษาแห่งความตาย โดยพิพากษาแห่งความตายก็คือ เมื่อจบ turn จะสร้าง damage เพิ่มเติม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตที่เหลืออยู่ หรือพูดง่ายๆคือถ้าจบ turn ศัตรูแล้วศัตรูไม่มีแก้ก็คือตายแบบทันทีนะครับ ส่วนวัตถุศักดิ์สิทธิ์สามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของพวกพ้อง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเอฟเฟกต์ debuff ที่ติดบนตัวศัตรูหนึ่งอันนะครับ ซึ่งจะสามารถ stack ได้สูงสุด ห้า ครั้งนะครับ ก็ถ้าศัตรูโดนแปะครบ ห้า debuff เมื่อไหร่ ทีมเราเนี่ยก็จะได้ stat พื้นฐานเพิ่มถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และอีกจุดเด่นหนึ่งเลยก็อยู่ที่ท่าไม้ตายครับ จะเป็นความสามารถ passive นะครับ หากตนเองเข้าร่วมต่อสู้ใน พี วี พี จะสามารถลด damage ที่สร้างของศัตรูคนดังกล่าว และลดปริมาณ damage สุดท้ายที่สร้างจากท่าไม้ตายหมู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเครื่องหมายความตายที่ติดบนตัวศัตรูหนึ่งอันครับ บอกเลยท่านไอซ์เป็นตัวละครที่สามารถลด damage ทีมฝ่ายตรงข้ามได้โคตรดีนะครับ ถ้าศัตรูโดนไปสี่ stack เมื่อไหร่นะครับ จะโดนลด damage ที่สร้างได้ลงถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญความสามารถของไอซ์เนี่ยมันเป็น debuff สีขาวนะครับ ไม่สามารถล้างออกได้นะ และเซต skill ของไอซ์มันก็มีท่าหมู่นะครับ ที่จะโจมตีศัตรูทั้งหมดพร้อมกับมอบเอฟเฟกต์ลดความสามารถด้านโจมตีลง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง turn ได้อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า Ainz เป็นตัวละครที่ค่อนข้างครบเครื่องมากๆ และหากถามว่าทำไมก่อนหน้านี้ Ainz มันไม่ค่อยโดดเด่นนะครับ ก็ต้องบอกว่าเพราะ meta ที่ผ่านๆมาเนี่ยตัวละครที่มันแก้ทางสาย debuff เนี่ยมันเยอะมากๆเพื่อนๆ ท่าน Ainz ของเราเนี่ยมันก็เลยไม่มีที่ยืนนะครับ นอกจากนี้ครับ Ainz ผมเนี่ยก็หยิบ sariel เขียวนะครับมา support ไปด้วยนะ เพื่อที่เวลาเราโจมตีท่าหมู่แปะ debuff จะได้แปะทีเดียวไปหลายๆ debuff เลยนะครับ แล้วก็สุดท้าย support ตำแหน่งที่สี่นะครับจะเป็นนานาชิเจ้าเก่านะ และอาหารที่กินก็จะกินเป็นอาหารเพิ่มระดับพลังต่อสู้นะครับ เพราะผมคิดว่าทีมเราถ้าเปิดก่อนมันจะโคตรได้เปรียบเลยนะ แต่ก็ต้องลุ้นนิดนึงเพราะว่าทีมเราเนี่ยค่าพลังมันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ อ๋อใช่แล้วก็ไอซ์กับ Roxy ผมเนี่ยยังไม่ได้ปลุกพลังแท้จริงด้วยนะ พร้อมแล้วก็ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอเคครับมา เจอทีมมนุษย์อีกแล้วนะครับ เราได้เปิดก่อนนะ โอ้โห การ์ดเรา ช่างดีเหลือเกินแบบนี้ ไปครับ แปะ debuff เอ้ย เดี๋ยวผมใช้ Roxy ก่อน เช็คเอาชัวร์นะครับ อ่ะ ไป โอเค แล้วก็ debuff แปะไปครับ นิ่งๆ โอ้โห ดูโดนล็อกทั้งมือ <laughs> โคตรโกง จริงๆ มา เดี๋ยวตาหน้าผมเอาก๊าซไอนะครับ ไล่จิ้มเรียงตัวเลย ถ้าเขาเก็บอาร์เธอร์ครบ ก็จิ้มไม่ได้นะ โอเค อาร์เธอร์จิ้มไม่ได้นะครับ แต่อีกสองตัวจิ้มได้ ไม่เป็นไร อาร์เธอร์เขาครบนะครับ ก็ ยั่วยุนะ เออ ต้องยั่วยุ แล้วก็ จิ้มไปสองตัว ป่าหนึ่งนะครับ แล้วก็เพอร์ซิวัลหนึ่ง โอเค
やっちゃって。はあ。
อ่ะ ยั่วยุไว้ก่อน โอเค จบ turn คือตายครับ แต่เพอร์ซิวอลน่าจะตายเลย <laughs> เรียบร้อย โอ้โห เดี๋ยวผมไปเร่ง damage ให้ป่าคิดถูกคิดผิดวะเนี่ย โอ้ดูอาเธอร์เขาเตรียมเต็มพิกัด โอเค ไม่เข้าเท่าไหร่ครับ <laughs> โคตรถึกนะจริงๆ บอกเลยที่ damage ถึกเนี่ยเพราะว่าท่านอายเลยเพื่อนๆเห็นปะมันเด้งอยู่นะครับใช้งานสัญลักษณ์ อ้าว damage หายไปอีกมาตาเราครับ โอ้โหเดี๋ยว ulti มาด้วยอ่ะป่าตายแล้วครับ ก็เรามีลดเกรดเพื่อนๆไม่เป็นไรเราลดได้ ศัตรูเขารวมไม่ได้เดี๋ยวผมแปะท่านไอซ์ อ๋อเดี๋ยวผมไอ้นี่ไปดีกว่าขึ้นนะ ลดเกรดแบบนี้ครับ แล้วก็โยยุ ไป
ウォーターボール。
โอ้โหแต่ฟื้นฟูไม่ได้ไงหรือจริงๆผมควรเก็บเกรดแต่เธอเหลือตัวเดียวน่าจะได้แหละ <laughs> ว่า โดนระงับเอฟเฟกต์โอ้โหตายไปเนี่ย เฮ้ย stack เราไม่ครบ เฮ้ย อ่ะไม่เป็นไร น่าจะไม่เป็นปัญหานะครับเราก็ลุยเลยชนะแน่นอนเพราะตอนนี้เนี่ยเขาเก็บ stack ไม่ครบนะครับผมสามารถแปะเอ้ยโอ้โหไอไม่มี stack ว่ะ ฮะถ้าเอาชัวร์ก็ต้องแบบนี้ครับ อ่ะไป
ウォーターボール。
ลดเกรดไปก่อน โอ้โหไอไม่ไม่มีโจมตีเป้าเดี่ยวไอซ์นะ ตายไหม โอเคไม่ตายครับไม่เป็นไร ไอผมจะตายไหมเนี่ย <laughs> ไม่หรอกมั้ง ไม่หรอกมั้ง โอเค <laughs> ไม่ตายครับ เดี๋ยวถึกโคตรนะจริงๆมาน่าจะปิดของจริงแล้วรอบนี้ ซับนอกคือเหลือตัวเดียวคือกากมากเพื่อนๆมันเบานะครับเบาหย่องเลยโอเคเรียบร้อยครับ หัวสวยเลยท่านไอ โอเคครับมาเรามาเจอทีมมนุษย์นะครับอ่าเราได้เปิดก่อนครับ <laughs> เข้าพลังเขาเยอะนะ แต่เราได้เปิดก่อนครับ จัดไป ก็แน่นอนลุยครับ
あなたにしては上出来ね。
เดี๋ยว มาครับ รอบนี้เรามาเจอทีมเจ็ดบาปนะครับก็ผมลองเปลี่ยนมากินเป็นหลบหลีกนะเขาได้เปิดก่อนนะครับไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าลองดู โอ้โหหนักหน่วงแน่ตอนนี้ โอเคหลบหลีกครับ อ่ะเราเจนได้นะครับ เพราะทีมศัตรูเนี่ยมันโดน debuff ได้นะเพราะฉะนั้นผมว่าน่าจะไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ โอเคโอ้โหก่อแตกมาเลยนะครับน่าเสียดายไม่เป็นไร ผมต้องโยยุไหมน่าจะต้องนะอืมเออสองใบนี่แหละ แล้วก็ท่านไอซ์ใบหนึ่งครับ อ่ะโอเค stun ใครก็ได้อะไม่เอาอาร์เธอร์พอ เออได้อยู่ครับอาร์เธอร์เขามี <laughs> ชาเบียลแดงนะโอเคโอเค เราแปะ debuff เข้าไป โยยูมีไหมซับนอกโอ้โหโยยูซับนอกไม่ขึ้นเลย อ่ะหวดมาครับ โหดูโคตรถึกเพื่อนๆโดนแปะ stack ครบแล้วนะครับ โอเค ยังรอดอยู่แต่ว่าการซับดอกผมไปไหนหมดวะเนี่ย โอ้ my god หัวจะปวด ก็มาเดี๋ยวผม เอ่อใช้ Roxy นะครับ ไอ้ใช้นี้ก่อน แล้วก็ท่านไอซ์หนึ่งใบ Roxy เหรอ รวม Roxy แล้วก็ท่านไอหนึ่งใบ โอเคแบบนี้ได้ อ่ะแปะ debuff ไปครับ
ウォーターボール。
ลดเกตโอเค เอ้ย เดี๋ยวใช้ผิดโอ้โหต้องใช้ท่าเดี่ยวไอดิ ยาบเลย เล่นอะไรวะเนี่ย <laughs> ผมกำลังทำอะไรอยู่ โอเคก่อนไม่แตก ปล่อย Roxy ผมไปได้โปรด โอเค อาจจะรอดครับอาจจะรอด เฮ้ย ถามจริง เดี๋ยวโอ้โหไม่ตายด้วย เดี๋ยวโคตรถึก มาถ้างั้นผมว่าน่าจะไม่เป็นปัญหาแล้วมั้งแบบนี้ไปปิดเกมครับ ปิดได้ชัวร์ แต่ป่านี้จะตายหรือเปล่า โอเค ตายไหม หลุนป่า Roxy จัง Icicle Break เรียบร้อยโอเคครับรอดนะ ไปครับปิดเกม เรียบร้อย
あなたにしては上出来ね。
มาครับตาสุดท้ายนะครับ <laughs> เดี๋ยวตาสุดท้ายเรายังคงอยู่กับทีมคอมมนุษย์นะเพื่อนๆมันเป็นอะไรครับตอนนี้มนุษย์มันฮิตขนาดนั้นเลยเหรอ ก็มาไม่เป็นไรครับเราชอบอยู่แล้วคอมมนุษย์นะครับไป ทีมเรานี่สู้สบายมากแปะ debuff ได้ทุกอย่าง โอเค น้องเพอร์ซิวอลน่าจะติด stun แปะนะครับ debuff โอ้โหได้ stat แบบ max นะครับแล้วก็ศัตรูโดนลด damage ไปถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะตอนนี้ โอเคเหมือนเขาจะรวมการ์ดนะครับเล่นการ์ดน้องเพอร์ซิวอลเลย ไม่เป็นไร การ์ดเพอร์ซิวอลทำอะไรได้วะ ulti <laughs> เอาจริง ulti ผมไม่รู้เลยทำอะไรได้อะ แต่ไม่เป็นไรเรามีลดเกรดเพื่อนๆไม่ซีเรียสครับ เอ้ยไม่ถึงด้วยเว้ย โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมรวม Roxy เลย แล้วก็ ยั่วยุครับแล้วก็เก็บป่าไว้ก่อนนะครับ โอเคดีสุด โอ้โหการ์ดเรา perfect มากอะตาเนี้ยจริงๆตาหน้าก็ Roxy น่าจะปิดเกมได้เลยนะถ้าเขาเก็บ Roxy ไม่ได้นะครับ แล้วคือศัตรูทุกตัวเขาโดน max หมด debuff ก็ครบลด damage ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะตอนนี้ ฝั่งเราก็มีโล่ Roxy นะครับแล้วก็โล่ Roxy เนี่ยมันช่วยลด damage ได้อีก ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าดูครับลดสบายๆ ไปเลยครับไม่ตายแน่นอน ลาก่อนป๋าไปครับปิดเกม มาเดี๋ยวผมแปะ debuff ให้ครบก่อนดีไหม เอาชัวร์นะ อ่ะแบบนี้แล้วกัน ไปครับน่าจะตายหมด อุ้ยอาเธอร์ถึงอะเนี่ยตายปะวะ ตายดิ เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวโคตรถึกหยาบไปเนี่ย อือหือถึกมาก ทุกคน <laughs> งานอาจจะเข้าได้ครับแบบนี้ โอ้โหเดี๋ยวงานเข้ามาเนี่ย เขาถอน debuff ด้วยไง เอ้ยไม่ถอนเว้ยอ๋อมันถอนแค่สอง debuff โอเค เขาใช้ได้แค่ท่าหมู่นะโหถ้ามีสองใบก็ไม่ไหวว่ะ โอเคมีอีกใบปะไม่มี โอเค เออไม่ตายครับโอ้โหเดี๋ยวโดนตัดเลือดเจ็บเกิน มาผมต้องเก็บให้ได้แล้วอาเธอร์ ของเราโดนระงับเอฟเฟกต์ด้วยอะแต่ว่า stack ครบนะครับโอ้โหแต่การเดี่ยวไม่มีง่ายดีวะเนี่ย เก็บได้ไหมพอไหม
そっちが弱いのね。
เออแรงอยู่เรียบร้อย ลาก่อน โอเค โอ้โหแอบลุ้นนะครับเมื่อกี้ ไปเลย Roxy จัง Water Ball เรียบร้อย
どうですか？
โอเคครับก็สำหรับคลิป พี วี พี น้องซับนอกกับ Roxy แล้วก็ท่านไอซ์จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับซับนอกสายถึก debuff ป่วนฝ่ายตรงข้ามนะบอกเลยว่าทีมนี้นะครับจากที่ได้เล่นมาเนี่ยมันค่อนข้างเคาน์เตอร์คอมมนุษย์แบบโคตรๆนะเพราะวันนี้ช่วงเวลาที่ผมอัดคลิปนะครับบอกเลยว่าผมแทบไม่เจอเจ็ดบาปเลยเจอแต่ทีมคอมมนุษย์แบบล้วนๆเลยนะสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の。